โดยนะครับ โดยพฤตินัยเลยครับ นะ โดยพฤตินัยเลย ดูหน้าตาครับ ผมว่าคนชนะมันต้องหูครับ นะ มันต้องไม่ให้สัมภาษณ์แบบนั้นหรอกครับ นี่หน้าจ๋อยครับ <laughs> หน้าหมดราศีนะครับ ไม่มีแบบเหมือนกับกองเชียร์จะได้ประทับใจเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนครับ กองดังเองมันคือกองจังไร <laughs> นะ ธนพร กองจังไร กองพวกมึงน่ะ นะ กองผีสิงนะครับ แต่กองทักษิณนี่ตียิ่งตียิ่งดังครับ นะ นี่แหละครับว่าฆ่าไม่ตายขายไม่ขาดครับ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ขนาดนักโทษไปหาเสียงเว้ย ไอ้เหี้ยจตุพรบอกว่านักโทษ สองคำก็นักโทษครับ นะ ไป <laughs> ยอมรับกับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มันก็พูดอยู่คำนี้ครับ แล้วคนเขาไม่รู้ ประชาชนเขาไม่รู้ บางคนเขาก็เชื่อมันน่ะ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง มันก็ยังขนาดนะครับ ขนาดโดนทำลายขนาดนี้นะ ยังได้ขนาดนี้ครับ นะ มึงนะครับ พวกมึงนี่นะครับ มึงหยุดเห่าได้แล้ว กูบอกว่าหยุดเห่าได้แล้ว สื่อก็รับลูกเลยครับ อย่างเชียงใหม่เนี่ย เอายกตัวอย่าง เชียงใหม่นะ มันเป็นของพรรคส้มทั้งหมดเลยครับ ถ้าท่านไม่ลงไปเนี่ยนะ มันจะชนะไหมล่ะ <laughs> นะ อย่าลืมนะครับ มันจะชนะไหม อย่างเชียงรายการเมืองในท้องถิ่นพรรคเดียวกันก็ยังมีอยู่นะ รองประธานสภานะก็เป็นใครล่ะครับ นะ เห็นหรือยังครับ ใครก็รู้ครับ ขนาดพรรคเดียวกันมันก็ยังนะครับ นะ ยังไม่ลงรอยกัน ในจังหวัดเชียงรายใครจะไม่รู้ล่ะครับ นะ มันยังมีหน้าข้ามหน้าข้ามตากันอยู่ เห็นหรือยังครับ แล้วก็เขาก็เป็นเจ้าถิ่นครับ สามสี่สมัยเขามาแล้ว เห็นหรือยังครับ นะ เพื่อไทยนี่คือเอาไปชิงนะครับ เป็นผู้ท้าชิงนะครับ คำว่ามวยโลกก็คือรองแชมป์โลกครับ ไม่รู้ว่าอันดับที่ไหนก็ไล่กันไปครับ นะ เห็นหรือยัง อย่างลำพูนอย่างนี้ครับ นะ มันก็เป็นส้มทั้งหมด ไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับ นะ ถ้านะครับ ถ้าแน่จริงเนี่ย ทำไมครับ นะ อย่างจังหวัดสมุทรปราการ กูถาม ส้มทั้งยกจังหวัดเลย ทำไมไม่ชนะล่ะครับ นะ <laughs> นะทำไมไม่ชนะ นะเห็นหรือยัง มันจะชนะได้ยังไงครับกระสุนมันเยอะไง <laughs> นะก็นี่ครับ พรรคไหนที่นะครับ นะออกตัวไปแบบว่า นะครับ ออกตัวไปเพื่อหาเสียงนะครับช่วย ผู้สมัคร นะ ผู้สมัครนะส่วนมากจะไม่รอดเพราะว่าไม่กล้าใช้เงิน เอาง่ายๆอย่างนี้ครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกครับนะ ก็รู้อยู่ครับ สมุทรปราการเป็นไงครับ นะ เห็นไหมครับมีไหม มีพรรคไหนมีผู้สมัครหาเสียงคนไหนครับ ที่มีพรรคการเมืองสนับสนุนอีแอบ <laughs> อีแอบกูใช้เงินได้เยอะไง นะกูซื้อเสียงได้ไง ใครจะมายุบพรรคกูได้อะ มันไม่ถึงพรรคเองครับ เพราะพรรคไม่ได้สนับสนุนไง เห็นหรือยัง เอาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ อย่างภูเก็ตอย่างนี้ครับ นะ อย่างภูเก็ตพรรคการเมืองไหนครับสนับสนุน นะ ก็ดูเอาครับทางภาคใต้เห็นหรือยัง นะอย่างภูเก็ตเนี่ยสมควรจะได้นะพรรคส้มก็ไม่ได้ครับ เราต้องมานะครับเรียนรู้กันครับ การเมืองมันนะครับ นะมันเป็นการแข่งขัน นะครับแพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ก็รู้อยู่ครับว่าสู้กับท่านทักษิณต้องสู้แบบไหนครับเอาพรรคไปสู้ไม่ได้ ก็รู้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมัน นะครับ นะมันแข็งไงเอาพรรคไปสู้ไม่ได้ ก็ต้องเอากระสุนไปสู้สิครับ <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นะท่านผู้ชม FC ท่านต้องตื่นรู้ครับเรื่องนี้นะ อย่างศรีสะเกษนะครับ อย่าง ศรีสะเกษนี่มันนะครับแม้แต่นะครับ หลายๆสำนักก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากครับ มันเป็นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ากี่สมัยมาแล้วครับ นะเกิดจากเพื่อไทยนะครับ นะครับ เกิดจากเพื่อไทย เมื่อก่อนก็เลยหักหลังนายเพราะว่าคิดว่านายจะไม่กลับมา นึกว่าท่านทักษิณจะไม่กลับอีกแล้วประเทศครับก็เลยหักหลัง นะครับนะแต่ยังไงก็อย่าประมาทนะครับ นะชนะแล้วอย่าย่ามใจครับ ไปดูเวทีเลือกตั้งสนามใหญ่ครับจะรู้ว่าไผเป็นไผครับเพราะว่าเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยมันอย่างว่าครับ คนไปใช้สิทธิ์น้อยครับ กระสุนเนี่ยมันก็เลยได้ผลครับ นะก็เลยได้ผลการใช้กระสุน นะนี่คือ สิ่งที่นะครับพวกนะครับ พวกวิเคราะห์ทางการเมืองพวกนักวิชาการครับ นะที่มันออกมานะครับวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ครับ นะมันไม่รู้เลยครับว่าแพ้ชนะคืออะไรครับ นะ ไม่รู้เลย แล้วมันสอนลูกศิษย์ลูกหาได้ยังไง พวกควาย ผมไม่เข้าใจนะครับ มึงจะเรายังไงกันแน่ ชนะแบบไหนครับ ชนะแบบไหนถึงจะบอกว่าขาขึ้นครับ ชนะแบบไหนถึงจะไม่สิ้นมนต์ขลังครับ นะ กูงงครับกับพวกมึงเนี่ยครับ เอาทั้งขึ้นทั้งล่องครับ นะ เห็นหรือยังครับ นี่คือนะครับ ความเป็นอัจฉริยะของพันตำรวจโท ดร.ทักษิณครับ นะ ดูสิครับ นะ 18 นะครับ ได้ 18 ที่นั่งครับ นะ 16 นะครับ แพ้ไป 6 ครับ หลุดไป 6 ได้ 10 มันก็บอกว่าสิ้นมนต์ขลังได้ยังไง ถ้าได้เสียงเดียวนั่นแหละครับ กูจะยอมรับกับพวกมึง <laughs> นะ แต่นี่มันได้มา 10 ทำยังไงล่ะครับ นะ การเมืองท้องถิ่นต้องเข้าใจนะครับนะ ท้องถิ่นก็คือท้องถิ่นนะ แม้แต่นะครับ ศรีสะเกษยังสะเทือนเลยนะ ยังบอกว่าให้เขาสู้กันเองเถอะครับ เขาเหนื่อยเขาหนักไง เขาใช้ทุนเยอะไง ท่านทักษิณไปในการเมืองประชาธิปไตยตื่นตัวนะครับ นะ เขาใช้เงินเยอะนะครับ ต้องเข้าใจนะ เขาถึงผ่านมาได้ขนาดนี้นะครับ พรรคอีแอบก็เห็นไหมครับ พรรคกัญชาใบกระท่อมเห็นไหม <laughs> โผล่เลยครับท่านผู้ชม โผล่เลยให้กำลังใจนะ แต่นะครับเนาะ <laughs> แต่เหนื่อยครับ เหนื่อย คือผมให้สัมภาษณ์แล้วครับ ผมก็จับไต๋ถูกเหมือนกันนะ คือหน้าราศีซีดเซียวครับ นะ คนชนะมันต้อง โอ้โหครับ ถ้าชนะด้วยศรัทธามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ นะ ผมจับประเด็นที่ศรีสะเกษนะครับ เห็นหรือยัง ชนะแบบหน้าไม่มีราศีครับ <laughs> นะ คนชนะมันต้องเฮ มันต้องนั่นนะครับ แต่นี่ก็ยังมานะครับ บอกว่าการเมืองท้องถิ่นนะครับ ไม่อยากให้ระดับชาติมาเหมือนกับมาแทรกแซงสร้างความแตกแยก เห็นหรือยังครับ แสดงว่าเหมือนกับเขารับสภาพโดยนะครับ โดยนะครับ โดยพฤตินัยเลยครับ นะ โดยพฤตินัยเลย ดูหน้าตาครับ ผมว่าคนชนะมันต้องหูครับ นะ มันต้องไม่ให้สัมภาษณ์แบบนั้นหรอกครับ นี่หน้าจ๋อยครับ <laughs> หน้าหมดราศีนะครับ ไม่มีแบบเหมือนกับกองเชียร์จะได้ประทับใจเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนครับ นะ เอ้า ล้มบ้านใหญ่ นะเห็นไหม ท่านทักษิณไม่ได้ไปครับสจ.โต้ง นะสจ.โต้งงานศพสจ.โต้ง ธรรมนัสไปครับ เอา นะครับ นะไปช่วยงานศพครับ เห็นหรือยังครับ นะ เห็นภาพหรือยังนั่นคือครับ การเมืองไม่ใช่อีแอบ ไม่ใช่กาฝากทางการเมืองไม่ใช่ ลูกหาบไม่ใช่เห็บหมาใครครับเขาต้องแสดงตัวตนอย่างนั้น เห็นไหมครับ นะภูมิใจไทยมึงกล้าไหมล่ะ
Is a dangerous group
<laughs> กัญชามึงกล้าไหมล่ะ เห็นหรือยัง
groups that we're dealing with now.
ถ้าชนะมันก็ไปสิครับเหมือนศรีสะเกษเห็นไหมมันเงียบ แต่ชนะมันไปเลยครับ นะ ไปให้กำลังใจเลยครับ แต่ถ้าแพ้ล่ะครับมันก็ลบ นะอย่างนี้มันคบได้เลยครับลับๆล่ออย่างนี้ นะไอ้สนธิยานชื่นมึงดูหน่อย นะ <laughs> มึงวิพากษ์วิจารณ์นะไอ้ไทยกรไอ้ควาย มึงดูหน่อยครับนี่คือลับๆล่อๆครับ มันใช้ได้เลยครับแบบนี้ ระดับเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยครับ นะเห็นหรือยัง ไม้มือเขาอะไรล่ะครับ นะ ทักษิณนี่เป็นรองนะครับเรื่ององคาพยพในการ สนับสนุนครับ นะเห็นหรือยัง นะ พวกหมอ นะครับ พวกนะครับองคาพยพของรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยขนาดไหนครับ อิทธิพลขนาดไหนครับอสม.อย่างนี้ <laughs> มีสายข่าวว่าบอกว่าอสม.ครับคือหัวคะแนน